สวัสดีจ้าพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป 2 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อยออกไปหาถ่ายคลิปวิดีโอข้างนอกบ่ได้ พี่น้อยเบื่ออากาศมันเน่า มันฝนตก มันลม มันบ่เป็นตาที่ออกไปหาถ่ายคลิปวิดีโอนะ วันนี้ก็สิมาถ่ายอัปเดตพืชผักในบ้านนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า บ่อยากเบิ่งก็เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งให้พี่น้อยแหน่เด้อ พอพี่น้อยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเลยจ้ะ คลิปก็บ่ค่อยหวือหวาฟู่ฟ้าคือผู้อื่นเขาดอก มีแต่บ้านๆ ธรรมดาธรรมดาตามสไตล์พี่น้อยนี่ล่ะจ้ะ คันสิบ่ลงบ่นั่นก็คิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกเนาะค่ะเนาะ มันก็เลยวางมือบ่ได้พี่น้อง ลงแหน่บ่ลงแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงหมู่พวกนำกัน แล้วพี่น้อยจะมาเบิ่งไอ้นี่ต้นบ้านเฮาเอิ้นต้นอีเลิศบ่เนาะ ผักอีเลิศในบ้านเฮาเนาะ หรือว่าใบชะพลูจ้ะ ตอนพี่น้อยเอาเข้ามาในบ้านใหม่ๆ พี่น้อยจะบอกว่าเพลี้ยขาวมันลงเต็มเลยพี่น้อง เพลี้ยขาวลงนี่ยังมีร่องรอยของปีกมันอยู่เลย อันนี้บ่แม่นอันนั้นเด้ อันนี้คือมันตายแล้ว พี่น้อยเอาน้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจานนะจ๊ะ เอาผสมกัน ผสมกันเป็นเจือจาง บ่ต้องเข้มข้นมากนะคะ เอามาฉีด ฉีดพ่น ของพี่น้อยเคยลง เคยถ่ายตอนแรกๆ ตอนที่มันลงใหม่ๆ นะ พี่น้อยฉีดพ่นไปจั่งซี้ มันไปพี่น้อง มันไปหมดแล้ว ฉีดอันพ่นบ่ต้องฉีดหลายจนชุ่มฉ่ำเด้อพี่น้องเด้อ ฉีดเพราะมันเจือจาง เพราะมันมีกลิ่น เพราะว่ามันบ่ค่อยมักสารส้มกับน้ำยาล้างจาน พี่น้อยก็ได้สูตรมาจากในยูทูบนั่นล่ะพี่น้อง เรามาลองเฮ็ดเบิ่ง ล่ะ ผู้ใดมีปัญหาเพลี้ยขาวลงพืชลงผักที่เฮายกเข้าบ้านก็ลองเอามาใส่เบิ่ง ได้ผลอยู่จ้ะ ถึงพืชผักมันใบมันสิบ่หงิกบ่งามบ่นั่นใบบ่ดีคือตอนอยู่ข้างนอกก็ มันก็บ่ตายดอก แต่ว่าเอาเพลี้ยมันสิตายก็สิตายเพลี้ยขาวลงนี่ล่ะ มันบ่ได้ตายย้อนน้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจานดอกเนาะ เนี่ยพี่น้อยฉีดเห็นบ่จ้ะ เนี่ย ไปหมดแล้ว บ่มีมาเกาะมาหยังอยู่ แต่ว่าก็ต้องคอยสังเกตทุกมื้อเด้อพี่น้อง มาคอยเปิดเบิ่งใบข้างล่าง สังเกตให้เทื่อมันกลับมาอีกเนาะ คันมันบ่มีหลายแล้ว เฮาก็บ่ต้องมาฉีดทุกมื้อนะ นอกจากมื้อใดที่เฮาเห็นมัน เฮาก็เอาน้ำยาฉีดพ่นไป ตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อยก็มาเว้าสู่ฟังนะคะเนาะ สิว่าหลายๆ คนก็คือสิเจอปัญหาเรื่องเพลี้ยขาวลงพืชผักนะ บ่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวก็คือสิเจอคือกันนั่นนะ อันนี้มันหน้าหนาวเนาะ พี่น้อยเอาเข้ามาในบ้าน แต่ว่าอยู่ข้างนอกบ่มีเด้พี่น้อง ตอนหน้าร้อนออกข้างนอก บ่มีเพลี้ยลงเด้ นางก็ใบงามใบสวยเด้ พอแต่เอาเข้าบ้านปุ๊บเท่านั้นล่ะ เพลี้ยขาวมาเลย งึดหลาย เบิ่งต้นชะอมพี่น้อยเด้อนี่ เขาบ่ตายเด้อพี่น้อง เขาสิเป็นจั่งซี้ เขาบ่ตายดอก นี่ เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็สิแตกกิ่งออกมา เห็นบ่เขาก็กำลังสิแตกใบออกมานี่อ่อนๆนะ เห็นบ่จ้ะนะ อ่อนๆนะ ถ้าเอาเขามาในบ้านเขาจะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ใบเขาก็สิหล่นสิแห้งสิหล่นจั่งซี้ล่ะ บ้านเราก็จะว่าหัวรกหัวโล้น <laughs> เป็นจั่งซี้ทุกปีล่ะ แต่เขาบ่ตายจ้ะพี่น้อยเอายกเขายกออกข้างนอกในบ้าน ก็สิประมาณ 2-3 ปีแล้วบ่แต่เฮ็ดอยู่แบบนี้ แต่ว่าเขาบ่ตาย เดี๋ยวแต่ต้นเขาจั่งซี้ล่ะแต่ว่าใบเขานี่พี่น้อยก็สิ มันใบมันแห้งมันบ่แม่นมันแห้งดอกคือใบมันบ่สวยอะเอาเข้ามาในบ้านอะใบมันสิเป็นหงิกๆเป็น บ่งามนะพี่น้อยก็เลยเด็ดออก แล้วก็เด็ดออกก็ดีเนาะเขาจะบ่ได้ไปแย่งอาหาร แล้วก็เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็สิแตกออกมาใหม่ บ่มีปัญหาจ้ะเขาบ่ตายแต่ว่าผู้ใดเป็นปัญหาคือพี่น้อยบ่ ยกผักเข้ามาในบ้านแล้วใบ หล่น หัวรกหัวโล้นคือจั่งซี้บ่ สำหรับคน ไอ้มักการปลูกอยู่ต่างประเทศนะจ๊ะ นี่ก็คือ สิ่งที่พี่น้อยฮักพี่น้อยหวงนะจ๊ะเนาะก็คือต้นชะพลูกับชะอมนี่แหละ สำหรับไอ้ตำลึงพี่น้อยก็เอาไว้พี่น้อยก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งตำลึงเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตำลึงเด้อจ้ะ ตำลึงพี่น้อยเอามาไว้ฝั่งนี้แล้ว กำลังปีนเห็นบ่จ๊ะ ไปติดหน้าต่างอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็จะปีนขึ้นไป เกาะอันเอามือเกาะตามอันเหล็กตามนี้ขึ้นไปพุ่น ตำลึงนี่ก็บ่ตายดอกจ้ะ นี่ก็ยกเข้ายกออกก็ประมาณ2 ปีนี่ปีที่2จ้ะ ที่เอาเข้าบ้าน เดี๋ยวก็หน้าร้อนก็ยกออกข้างนอกคือเก่า ตำลึงก็ คันเอาไว้ในบ้านก็บ่ตายดอกพี่น้อง คันผู้ใดปลูกเนาะยกเข้าบ้านแต่แค่เขาบ่สวยใบเขาก็สิบ่งามเท่านั้นล่ะแล้วก็ยอดเขาก็สิบ่ อวบ แต่ก็บ่เป็นหยัง เลี้ยงเอาไว้ ตำลึงอันปลูกตำลึงในต่างแดนเราก็สิ ทะนุถนอมแหน่จักหน่อย อันนี้ก็สิเป็นต้นไอ้ ลิ้นมังกรพี่น้อยดอก ลิ้นมังกรพี่น้อยปลูกไว้หลายอยู่ดอกพี่น้อยซื้อมาบ่ได้ปลูกดอกซื้อมาตั้งอยู่พู้น พี่น้อยมักหยังบ่มันเป็นฟอกอากาศนะ พี่น้อยว่าสีนี่มันสวยไอ้ที่ขอบๆมันจะเป็นสีเหลืองๆนี่มันสวย พี่น้อยก็สิมีอยู่ประมาณสาม สี่ ห้า ห้ากระถาง แล้วก็สิอีกหกกระถางหนึ่งก็คืออันนี้ อันนี้จิบ่คือหมู่ดอก อันนี้จิเป็นสีเขียวด่างๆ ขึ้นหมดเลยนี่ อันนี้ก็จิต้นใหญ่ กอใหญ่จักหน่อย อันพุ้นมันก็จิเป็นขอบสีเหลืองๆ แต่ว่าพี่น้อยก็มักทั้งสองอย่างล่ะ มักหยังว่าติ มันบ่เกะกะ เวลาเราเอาไปตั้งหม่องใดนะ คือมัน ใบมันสิบ่บานออก บ่เกะกะพื้นที่นะ คือมันตรงขึ้นไปเลยนะ มันน่าปลูกเอาไว้เด้จ้ะ แล้วก็เลี้ยงง่ายเนาะ เลี้ยงง่าย ดูแลง่าย ให้น้ำก็บ่ต้องให้หลายนะ เพราะว่าเขาก็บ่ค่อยมักน้ำดอก พี่น้อยให้น้ำเขาอาทิตย์ละครั้ง บางเทื่อก็ลืมให้ก็มีเด้พี่น้อง เทื่อก็บ่ได้ให้น้ำเขา เป็นพืชที่บ่ค่อยได้มายุ่งอิหยังกับเขามากมาย เลี้ยงง่าย เขาก็สิแตกหน่อออกมา นี่พี่น้อยสิให้เบิ่งเด้อ นี่ เขาแตกหน่อออกมานี่ เดี๋ยวเราสิแยกหน่อออกไปปลูกอีกก็ได้ นี่ แตกหน่อออกมาสิ เอาไปขยายพันธุ์ก็ได้ ซื้อกระถางหนึ่งก็หลายเหรียญอยู่เด้พี่น้อง พี่น้อยซื้อมานี่ก็ประมาณ 7 เหรียญ 8 เหรียญอยู่เด้ เหรียญหนึ่งก็ 37 38 37 แล้วพี่น้อยว่าเหรียญหนึ่งเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้อยซื้อมานี่ก็ 7-8 เหรียญ ก็คิดไปว่าเป็นเงินบาทเท่าใดเนาะ พี่น้อยซื้อมานั่น สาม สี่ ห้า หกกระถาง ความมักเนาะจ้ะ มักอันใดก็ซื้ออันนั้น ซื้อมาแล้วก็มีความสุข เฮ็ดอิหยังก็ได้ เฮ็ดว่าเรามีความสุขเราก็เฮ็ดไป พอซื้อได้ก็ซื้อ ถือว่าซื้อความสุขให้เจ้าของเนาะค่ะ เป็นความสุขทางใจที่เราหาได้ หาด้วยเอง ที่บ่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใดนะ มื้อนี้อากาศข้างนอกก็ เดี๋ยวเบิ่งอากาศข้างนอก อากาศข้างนอกมื้อนี้ก็ยังเงียบสงบอยู่จ้ะ บ่มีลมมีฝน ยังนิ่ง แต่ว่าเขาบอกว่ามื้ออื่นหรือบ่ มื้ออื่นมื้อฮือสิมีหิมะตกว่าซั่น อาจจะตกทางอื่นเด้อ บ่ตกทางพี่น้อยดอก ส่วนมากถ้าพยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะตกจั่งซี้ พุ้น ไปตกทางอื่นพุ้น ทางนี้จิบ่ค่อยเจอ ทางนี้จิเจอแต่ฝน เบิ่งป่าไม้จ้ะพี่น้อง ป่าไม้ ป่าไม้ก็จิเหลือใบอยู่หลอมแหลมแล้วล่ะ โอเคจ้ะ มื้อนี้ก็อัปเดตภายในบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณที่มาติดตามกัน รักษาสุขภาพร่างกายกันเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า